5 นัดชนะรวดไม่แพ้ใคร ป้องกันแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ 8 ติดต่อกันในแผ่นดินบ้านเกิดตัวเองได้สำเร็จ
รักโยนโด่งมาเอ้าแล้วชกบอลเข้าประตูตัวเองครับโอ้โหไทยเราขึ้นนำครับลูก
And SEA Games champion, Thailand!
นูรูเปิดโค้งมาทางเสาแรก ทางด้านเมียนมาสกัดและยิงเรียบร้อย 1-0ธนบูรณ์เกษารัตน์
ทีมชาติไทยก็ถล่มเมียนมาไป 3-0 คว้าแชมป์ซีเกมเป็นสมัยที่ 15 ครับ
แต่ความกดดันมหาศาลต้องท่องคำว่าแพ้ไม่ได้
จุดหมายเดียวคือเล่นเพื่อทีมชาติไทย มันเป็นเกียรติประวัติสูงสุดของคนติดทีมชาติ เชื่อว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่เพราะทุกคนก็ภูมิใจนะคะที่ได้สวมเสื้อทีมชาติไทย ศักดิ์ศรีของความเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ และเราก็มองไปที่เป้าหมายเดียวกัน